วันนี้แกเหรียมมาช่วยหากิเล็ก มาไกลมาตึงปังกิ้งนู้นกันวะไม่ใช่ธรรมดามากัน รูดกัน
อายุแปดสิบปีแล้วบอกเดี๋ยวดิ
รูดกันกระดาษตรกตรกแล้วกระดาษอะไรมั่งนู้นตอนกิเล็กอืมนี่ตอนกิเล็กอืม
อายุแปดสิบปีแล้วมาถึงนี่
เดี๋ยวมั่งนั้น ป่ารถจุนมันไม่ใช่ธรรมดามาหากิเล็กมาตึงปังกิ้งเลยมั่งอะหยดหยด อืมควันหมดแล้วตอนนึง แปดสิบปีแล้วนี่มาจะว่ากีเล็กอยู่เลยเดี๋ยวมั่งแต่นี้ ไม่ใช่ธรรมดาก็เก่งเร่งเขา
แข็งแรง แข็งแรงนี่ว่าเจ้าไม่กินข้าวที่นี่ออกกำลังกายเลยว่าเจ้าก็จำปลางั้นเดี๋ยววิ่งไปเลยตา
เออ เออ อันเลย มาถึงปังกิ้งวันนี้มาช่วยหากีเล็กหรือเปล่า งั้นจริงจะ อย่างเก่งเร่งเร่งก่อน
แข็งแรงแรง
ได้แล้วแล้วนี่เบอร์เนี่ยเนี่ยลบเลยเตียนได้แล้วเบอร์ลบเลย ก็มาแล้วก็มาแล้วนะแกเยี่ยมนะ
บ้านก็ บอกว่าตาบันก็ยังมันก็บอกได้ไปของเรา
เออ